เพลงใหม่ก็น่าจะ สิ้นเดือน สิ้นเดือนนี้ได้ฟังกัน พอช่วงที่เป็นแบบ
ฮะ
ได้ดูไหม
วัยรุ่นอยู่เนี่ยก็อยากทำหลายๆอย่าง
เออยังไม่ได้ดูเลย ซี Netflix เหรอ
พาเก๊
ทำอะไรหลายๆอย่างแบบว่า
พาเก๊อะ
ให้แบบ
เก๋คนก็เก๋
ให้มันแบบทั่วถึงที่เราไม่เคยทำก่อนที่แบบเราจะแก่ตัวไปซะก่อนนะครับ คิดว่าทำให้ ให้เยอะๆให้ทำให้มันครอบคลุมไม่แบบกระทบงานหลักที่เป็น คอนเสิร์ต ที่แบบเราก็ทัวร์คอนเสิร์ตไป แล้วอาจจะมีแบบถ่ายนั่นถ่ายนี่ประปรายก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราแบบ ที่วิ่งเข้าแบบที่เข้ามาหาเรา แฟนๆก็จะรอติดตามกันนะครับ นั่งพักสักทุ่มหนึ่งผมไปแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด
บะกุเตะมันเป็นไง
ตุ๋นตุ๋นอ่ะตุ๋นหมูมีผักมีหมูมีซี่โครงหมู
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก
ไม่เคยเห็นบะกุเตที่มีเส้น ไม่รู้อาจจะมีก็ได้
หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่จันทบุรี โรงแรมชั้นสอง เข้าจองที่ห้องเบอร์สี่ แนบหูฟังทอดถอนหรือดี นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่ากว่า ที่ห้องเบอร์ห้า มีเสียงพูดจาเบาๆนอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่า
ฉันทำธุรกิจเท
เสียง
สีเท
า
เท่าเท่า
า
เข้าขายโคเคนที่เขาต้องการไม่สับประดนแต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ยืนมองลอดช่องลมไป หัวใจมันชักสั่น แสงไฟสว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกัน น้ำพึ่งพระจันทร์ ให้ฉันนั่นเองแหละนะ ไม่ได้เตะเลยครับช่วงนี้พัก มาทัวร์คอนเสิร์ตอยากเตะบอลมาก อกหักจากคาเฟ่เหรอร้องไงนะอกหักจากคาเฟ่
เอาแฟนแต่งงานฉันไปคาเฟ่
อกหักจากคาเฟ่ขึ้นยังไงนะ
โอ้ละเฮ
ของ ร้องไงนะครับอกหักจากคาเฟ่ใครขึ้นมาได้
ๆมันติดอยู่ตรงปากอะไรนะ
เออมันติดอยู่
เอ
อ๋อ ลืมแขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ พี่มา คอยเก๋ด้วยใจซึมเศร้า
เอา
ไม่มีมาลัยของเจ้า
อะไรของเจ้า เอ้ยโย
เงานั่งเศร้าเดียวดาย
เอ้ยโย
ตอนพี่ไม่มาเขาว่าเก๋ควงคนใหม่
มา โอเค
เป็นแขกโต๊ะใหญ่ ของพวงมาลัยหวานชื่
ชื่อ
น เขาซื้อเวลา ออฟน้องไปเที่ยวกลางคืนทราบข่าวพี่ตรมสุดฝือ
อ๋อ
ไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า ลืมแขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ พี่มาคาเฟ่ คืนนี้ด้วยใจเงาเงา จิบเบียร์คนเดียวคอยเก๋ด้วยใจซึมเศร้า ไม่มีมาลัยของเจ้า เงา เก๋ ลืมเนื้อแล้ว
เพลงอะไรนะที่ร้องแบบ
พระแท้คนเก๋อะไร
เพลงอะไรนะที่ร้องแบบ ผู้สาวต้องคนหางาน เป็นนักร้องที่ห้องอาหารเออ
อ๋อเรารักกัน อยู่ด้วยกันสอง
เป็นสอง
คน
ชื่อเพลงอะไรวะ
คน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางานเธอได้งานเด่น นักร้องอยู่ห้องอาหารอันนี้คือ อันนี้ชีวิตของเจ๋เก๋นะเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
เออไม่ไม่รู้
อ๋อเป็นเพลงแก้กัน
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบผมว่าเหมือนชีวิตของเก๋อะ
เออ ส่วนตัวฉันได้งาน
ชีวิตได้งาน
งานยาก
เรารับสร้างบ้านเป็นกรรมก
เป็นกรรมกร
ร
เป็นกรรมกร เฝ้านอนที่ห้องเบอร์ห้า
ผมเนี่ยชอบฟังเพลงลูกทุ่งมากเลยนะครับ แบบว่าเพลงลูกทุ่ง
เป็นคนลันลา
เก่าๆ ชอบฟังมาก ผมรู้สึกว่า
ที่มาอยู่
เพลงยุคเก่าๆมีเสน่ห์ เพลงยุคเก่าๆเขามี
ที่
มีเสน่ห์ของเขา
บ้านนายช่าง
แล้วก็แบบเขาเรียกว่ามี มันมีเสน่ห์ของมันในแต่ละยุค เพลงลูกทุ่งหรือเพลง สตริงยุคเก่าๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าบอกว่าให้ผมแบบ โลกใบนี้ไปถึงไหนแล้วผมอาจจะเราอาจจะตามโลกไม่ทันหรอก แต่เราแบบพอใจในสิ่งที่เราชอบในตอนนั้นก็พอแล้ว แต่ช่วงนี้ผมก็หมกมุ่นกับคลิปเรียวอะไรแบบนี้ในในในไอจีดูสาวๆคลิปเรียวขึ้นมา ก็กำลังอ่าชอบแบบนี้ในช่วงนี้อยู่ก็ก็จะเป็นแบบนี้ไปแล้วช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงแบบดูเกมดูอะไรก็ก็ดูเกมไปประมาณนี้ครับเพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ อะไรวะ I know รักครับอ้ายโอ้สวัสดีคุณเทียเทียตัดต่อเทียนะครับ เป็นคนตัดต่อในช่องเซียนหรั่งนะครับ รายการเซียนหรั่งอะไรยามีโอกาสอยากได้ไปแจมกับพี่ๆเซียนหรั่งอยู่ครับ อยากไปแจมกันอยู่ เดี๋ยววันไหนไปแถวศรีสะเกษสวัสดีแฟนผมนะครับคุณเจน สวัสดีครับแฟน เจนแฟนผมครับ ก็เราต้องบอกว่า ขอโทษแทนหนุ่มๆหลายคนแล้วกันแม้กระทั่งสาวหล่อหลายๆคนที่ติดตามเธอแล้วก็ชอบเธอนะ ก็คือเธอเป็นของผมแล้วก็ ก็ความมีเสน่ห์ของผมอะนะ เธอก็เลยมาชอบผม และเธอเป็นของผม ก็เสียใจด้วยนะ เราเป็นแฟนกันแล้ว เพราะเราเอาความซื่อเข้าแลก คนที่หล่อและมีเสน่ห์คือคนที่หล่อและมีเสน่ห์ขนาดนี้
มีสนาย
คนที่หล่อและมีเสน่ห์เสน่ห์ขนาดนี้ และคนที่เท่ขนาดนี้
เออ
เป็นของคุณแล้วนะ
ลองลองเก็บเลเวลหกสิบของพี่อ่ะมันมีแล็คคลาสสิกด้วยใช่ป่ะไม่เล่นแล้วใช่ป่ะ
ของอะไร
น้องๆไม่ต้องเสียใจสาวๆที่แบบว่า
มึงเล่นอาชีพอะไร
เป็นแฟนแฟนคลับผม
เล่นเหมือนพี่เลย
พี่มอบความรักให้ทุกคนเท่าๆ
มันเบลไม่ได้ของผูกมัดใส่
อ๋อ
กันหมด
ตัวปุ๊บผูกมัดแต่ว่าแต่
ของผูกมัด
พี่
ว่ากูมีของอาชีพอื่นอยู่มีใบบลูพินให้
เป็นมอบความรักให้กับแฟนๆ
ถ้ามันตรงกับของที่กูได้มากูให้มึงได้
สาวๆที่เป็นแฟนๆเพลงของผมเท่ากันหมดแม้กระทั่งหนุ่ม
พี่มีอะไรที่
มึงเล่นอาชีพอะไรล่ะ
อะไรให้เพื่อน
ๆแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว
ว่า
ขึ้นไปดู
ๆได้
เปิดดูเลย ถ้าเร็ว
แต่ว่า
ถ้าเร็วกูว่าน่าจะเป็นนัดนู
แต่สำหรับเจนแล้วก็ยังคือเขาคือที่หนึ่งของผมอยู่แล้ว
พี่มีบูปินอะไรที่เดียวให้ได้
ไม่
ส่วน
ไม่มีเลยเพราะว่ากูใช้มาตลอด
สาวๆ อื่นๆที่จะเข้ามา
<coughs> ถ้ากูได้ของนัทนูมากูก็เปิดใช้ของกูเอง
ก็ พี่ก็
แล้วถ้าเปิดใช้กูใส่ตัวปุ๊บมันก็ผูกมัดกับตัว
พร้อมที่จะมอบความรักให้ แต่ก็
พอหกสิบปุ๊บ
แค่น้องไม่ได้เป็นที่หนึ่งแค่นั้นเอง
มันจะยังไงนะ
เพราะ
กรอกโค้ดที่ไหนอะ
คือ ไอ ดี มึงอ่ะมันจะเป็น จี Enjoy ถูกไหม
ใช้ จี Enjoy Login เหรอ
มึง เออมึงหกสิบตอนตอนประมาณห้าโมงเย็นมึงยังไม่ได้โค้ดนะ
อร่อยมากครับขนมเปี๊ยะขนมต้ม
มึงต้องรอตีสี่ของอีกวันหนึ่งอ่ะพอตีตีสี่ของอีกวันหนึ่งมึงก็ login เข้า จี Enjoy แล้วมึงก็เข้าไปที่หน้าโค้ดนำไปกรอกใน เกมนั้น
แปลว่าตอนเนี้ยแค่เล่นอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย
กินแล้วครับกินสเต็กครับคุณเจน
ใช่
ล็อกอิน
ผมกินสเต็กแล้วครับ
ใช่ไม่ยากเลยเพราะกูก็จะปั้นตัวใหม่ตัวหนึ่งเหมือนกันเนี่ยกูจะเอาเพิ่มกูจะค้อนไปตีบวกเพิ่ม
เอออกหักครับทำใจไม่ต้องอกหักครับ
กูจะทำอาวุธธานอสอีกสักอัน
โอ้โห
ผมยังต้อนรับสาวๆอยู่เสมอ แม้ว่าสาวๆที่จะเข้ามาเนี่ย ไม่ได้เป็นที่หนึ่งของผมก็แล้วแต่
เดี๋ยวกูดู
ผมยังอยากมอบความรักให้กับทุกคน
กูตั้งขายอยู่เนี่ยไปบูปิน
แต่ผมมีที่หนึ่งในใจของผม
ไม่ชอบเลยเกมที่ต้องทำบูปินอ่ะ
คือ
มึงจะ drop เป็นอาวุธมาเลยก็ไม่ได้มึงต้อง
น้องเจน
drop เป็นเนี่ยบูปินมันจะเป็นแบบ
ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวไปออกกำลังกายก่อน
อ๋อตั้งร้านไว้หมดแล้วนี่เนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยคือใบบูปิน
ไปฟิต
แล้วก็ต้องไปฟาร์มหาของ
ไปฟิตร่างกายก่อน
อืมอย่างเช่นเนี่ย
เพื่อจะได้
กูจะฟาร์มเสื้อ
ร่างกายแข็งแรง
มันก็จะมีบอกรายการบอกว่า item ไหนอยากรู้อันนี้ drop จากตัวอะไรมันก็ดู
มีพลังงานในการ เล่นคอนเสิร์ต จะได้ไม่เป็นไข้เป็นอะไรเนี่ย เป็นนี่ก็เป็นแบบลงคอเสียงก็เปลี่ยน ร้องเพลงก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับดนตรีเป็นศิลปินหรือนักร้อง ควรดูแลสุขภาพให้ดีที่สุด อย่าได้เป็นอะไรทั้งสิ้น
ของไหนจะเก็บไปกินต่อ
เพราะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเนี่ย
เก็บ
มันจะทำให้เรา
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะทำให้ มันจะทำให้เราแบบ ไม่เต็มร้อยแล้วโชว์มันจะไม่มีประสิทธิภาพ เพราะเรา เพราะเราไม่สบาย
ไม่ดูดเฟรนช์ฟรายเหรอ
โอ้โห ซื้อด้วย ไปปวดขี้
อ้าวปิดไลฟ์เขาปวดขี้ <laughs> เก็บของดิ
บุหรี่อะไรแม่งเค็มจัดเลยอะบุหรี่เฟรนช์ฟราย
มีปลอมนะ
ไม่ครับคิดตังค์ได้เลยครับ พี่จ่ายข้างล่างได้ไหมโอเคครับ เดี๋ยวพี่ไปจ่าย
อาหารอร่อยมากเลยครับ
บายบาย
Goodbye my friend.